เราครับไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลถ้วยของไทยเรากันบ้างนะครับโตโยต้าลีกครับ 64 ทีมสุดท้ายบางกอกกลาส FC ครับทีมจ่าฝูงของโตโยต้าไทยลีกจะบุกไปเยือนยะลายูไนเต็ดครับ ศึกฟุตบอลถ้วยโตโยต้าไทยขอไปครับโตโยต้าลีกครับ 2016 รอบ 64 ทีมสุดท้าย ก็แข่งขันกันวันนี้คู่น่าสนใจเจออยู่ที่ สนามจารูสเตเดียมนะครับจากทางด้านของบางกอกกลาสบุกไปเยือนยะลายูไนเต็ดครับก็เป็นยอดทีมจาก เอไอเอสลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ด้วยโซนภาคใต้ โดยทีมเยือนบางกอกกลาส FC คว้าชัยชนะติดต่อกัน 4 เกมติดแล้วในลีก ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับพลพรรคนักเตะ เกมนี้โค้ชจุ่นครับอนุรักษ์ศรีเกิดเฮดโค้ชของทีมก็ยืนยันว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับจะส่งชุดที่ดีที่สุดลงในสนามเต็มทัพแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพีรพงษ์พิชิตโชรัตน์ชาตรีฉิมทะเล เต๋าดินโญหรือว่าธนาสิทธิ์สิริพลานะครับรวมไปถึงแข้งต่างชาติที่ครบครันทุกรายครับอาเรียบโรดริเกวสครับคนนี้ฟอร์มฮอตมากดาโก้ทาเชฟสกี้ลาซารัตคาอิมบี้มาสมิธแล้วก็ดาเมียนกาเซียโรดริเกวสหรือว่าโตตินะครับเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลยะลาอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นในสนามหญ้าเทียม ซึ่งเปรียบเสมือนการเล่นที่ลีโอสเตเดียมทำให้เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนโปรแกรมที่น่าสนใจคู่อื่นในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับวันนี้ครับคู่ 15:30 น.ทหารบก FC พบกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด BTU เจอกับเชียงรายยูไนเต็ดครับส่วนคู่ 16 นาฬิกาอยุธยายูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี ส่วนอินเตอร์พัทยาพบกับนครราชสีมามาด้า FC ครับ เป็นหนึ่งถ้วยที่จะบอกว่าเป็นถ้วยอาถรรพ์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นนะครับว่าทีมยักษ์ใหญ่จะถูกทีมดิวิชั่น 2 หรือว่าทีมเล็กๆเนี่ยล้มหรือเปล่าต้องติดตามกันด้วยนะครับในช่วงเย็นของวันนี้